สวัสดีครับวันนี้พบกับภาพบรรยากาศนะครับ การเดินธุดงค์ของคณะสงฆ์นะครับ จากวัดโคกอุดมนะครับ ไปยังวัดเวฬุวนารามนะครับอำเภอกบินทร์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ จำนวนพระสงฆ์นะครับเกือบเกือบสองร้อยรูปนะครับ เดินมุ่งหน้านะครับ ไปยังวัดเวฬุวนารามนะครับ
ค่ะ ก็ถ้าหากนักท่องเที่ยวนะคะจะมาร่วมอนุโมทนาบุญหรือมายืนต้อนรับ คณะพระสงฆ์นะคะ ระยะทางที่ท่านเดินประมาณสิบ สิบสามโลนะคะ ก็ฝากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถแวะนะคะกราบนมัสการ พระธุดงค์ ทั้งเอ่อรวมแล้วสองร้อยกว่ารูปเลยนะคะ ที่มาร่วมเดินในงานมาฆบูรมีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวพอหมดแล้วเราไปเล่น
ยังไม่หมดนะครับ มีจากในวัดอีกนะครับ ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่หาชมได้ยากนะครับหนึ่งปีมีครั้งของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี แฟนเพจททสำนักงานนครนายกนะครับ ที่รับชมจากทางบ้านด้วยนะครับ
ต้องบอกแฟนเพจนะคะถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะแต่ว่า เอ่อ ด้วยความ เขาเรียกว่า ความศรัทธาที่มีความตั้งมั่นนะคะขององค์พระสงฆ์ที่มาร่วมเดินธุดงค์นะคะรวมถึงเนี่ยค่ะ
ความศรัทธา บุญใหญ่นะครับ แม่ชีแม่ขาว
บรรดาแม่ชีนะคะแล้วก็แม่ขาวทุกท่านนะคะก็เตรียมที่จะร่วมเดินด้วยนะคะก็เชิญชวนนะคะถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวอยากจะมาร่วมเดินนะคะอยากจะมาถือศีลภาวนาค่ะก็สามารถดูนะคะที่เพจทททได้เลยนะคะเราจะเขียนไว้ว่า จะมีการบวชในกะขมะเมื่อไหร่นะคะถ้าเกิดว่าอยากมาร่วมด้วยนะคะอันนี้ค่ะภาพบรรยากาศนะคะที่จะเป็น พระอีกหนึ่งคณะนะคะกำลังจะเดิน
จะมี คณะแม่ชีพ่อขาวแม่ขาวนะครับปิดท้าย สาธุครับ สาธุครับ
ก้าวยาวนิดหนึ่งครับก้าวยาวหน่อยครับอาจารย์ ครับ ก้าวยาวนิดหนึ่ง
เณรน้อยก็มาร่วมเดินด้วยนะคะ
อ้าวแม่เดิน
พี่เดินตามไปนู่นแล้วเดี๋ยวพี่ขับรถตามไป เดี๋ยวพี่ไปเก็บภาพตรงนั้นแล้วพี่ไปรับตรงนู้น ใส่ไปนู่น
เดี๋ยวแอดมินจะเดินตามคณะสงฆ์นะครับ ไปสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อถ่ายทอดภาพบรรยากาศสดๆนะครับให้ทาง เอฟ ซี Fanpage ได้รับชมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศจากท้ายขบวนนะครับ
ขณะนี้รถรับบริจาคคันสุดท้าย ที่ท้ายขบวนก็มาถึงแล้วเจ้าค่ะ ท่านใดจะร่วมบริจาคก็รับชมนะครับจอดเที่ยวได้โอนกันได้นะครับ ท้ายรถมีของดีของดีของงานของ
ขบวนค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นการจัดการที่ดีมากเลยนะครับ
ก็ได้นำน้ำพุทธมนต์มาให้ญาติโยม ได้จากเป็นการล้าง เพื่อความ นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ
ตามคนละอีกได้เรียกตามแบบได้โยม
เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับเผยแพร่ภาพสดต่อไปนะครับ
เอาน้ำพุทธมนต์เอาไปต่อผมหน้าบ้านล้างเท้าไปกดน้ำดื่มกันนะครับ ได้ ได้ครับ ครับ
มันไม่สวยไงต้องต่อต่อต่อเกียร์เดี๋ยวต้องต่อชี มันไม่สวย ถ่ายภาพของทุกเทียนะ